หลังเปลี่ยนแปลงการปกครองหกวันทรงพระกรุณาให้คณะราษฎรเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มีพระราชดำรัสพระราชทานตามที่เจ้าพระยามหิธรบันทึกไว้ว่า เมื่อได้ทรงรับราชสมบัติก็มั่นพระทัยว่า เป็นหน้าที่ของพระองค์ที่จะให้ Constitution แก่สยามประเทศ ที่จริง ได้ทรงศึกษาเรื่องพระธรรมนูญการปกครองมามาก และมีความคิดเห็นเหมือนที่คนหนุ่มได้คิดกัน วันที่ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรสยามฉบับถาวร ณ พระที่นั่งอนันตสมาคม ฉันได้คิดรายละเอียดของพิธีนี้มาหลายปี เพราะรู้ดีว่าต้องเกิดขึ้นในรัชกาลของฉัน ฉันร่างคำประกาศไว้ในใจฉันเป็นเวลานานมาแล้ว